แม้วันนั้นเขาทำร้ายเธอ แต่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ จะคอยอยู่ข้างเธอ ไม่ให้เขาทำร้ายเธอ คงเป็นเพราะฉันที่ผิดเอง ที่ปล่อยให้เขาทำร้ายตัวเธอทุกวัน อาจจะมีบางครั้งที่ฉันทนไม่ไหว หากเรายังเป็นเหมือนเดิม ยังรักกันเหมือนเดิม จะรักเพียงแต่เธอ จะไม่ให้เขาทำให้เธอเสียใจ หากยังมีฉันที่คอยห่วงเสมอ ให้เธอรู้ว่า คนคนนี้ที่รักเธอ และจะรักเธอตลอดไป